เดี๋ยว อันนี้ต่อจากตอนที่แล้วเออ ไม่มีอะไรน่าโชว์เลย ไปไปต่อต่อต่อเฮ้ยไปไปไปหืม ทำอะไร แร่แร่แร่ตารีระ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 ตื่นอู้อู้อู้ เขาวัวเขาควายเขากวางเขาตัวอะไรเชี่ยอะไรกูเนี่ย กระดูกปลาโบราณ เอาซะไม่อยากกินปลาเลยบลาบลาบลาอู้วูวูวู เขากล้าทำกับสัตว์ตัวเล็กแบบนี้ได้ไงเนี่ย นี่โอ้จระเข้ อึ่งอ่างมานั่งข้างอู แน่ ได้เห็นไททันโอโบอาไหมบรา ทำไมมันไม่เหมือนในเกมอาร์คเลยฟักแป๊บนะ เออนี่มันย้อนกลับเออ ให้สนโอ้อันนี้พอได้ มา มา เหรอครับอืม อืม ใครๆก็รู้มือ